กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีระกา ท่านที่เกิดปีระกาเองเนี่ยก็มีหินประจำตัวท่านที่เกิดปีนักษัตรระกานะคะ นี่เลยค่ะ ราพิสลาซูรี ราพิสลาซูรีนี่นะคะ จะประกอบไปด้วยแร่ไพไรต์แร่แคลไซต์แล้วก็แร่ราซูไรต์ค่ะ ออกมาเป็นราพิสลาซูรีแบบนี้นะคะ ลาพิสลาซูรีเนี่ยเป็นหินโบราณ มีความนิยมมากเลยนะคะ ในสมัยอียิปต์นะคะ พระนางคลีโอพัตราเองเนี่ยยังนำมาทาเป็นอายแชโดว์เลยค่ะนะคะ อันนี้ลาพิสลาซูรีนะคะ คุณสมบัติของเขาก็คือจะช่วยอุดรอยรั่วทางด้านการเงินค่ะ อ่า ในต่อมานะคะ ต่อมาก็จะเป็น Tiger's Eye Tiger's Eye นะคะ เป็นหินประจำของท่านที่เกิดปีนักษัตรปีระกา ช่วยให้ตัวท่านเองเนี่ยมีการตัดสินใจที่เฉียบขาดมั่นคง ทำงานเก่งด้วยค่ะ นะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Amethyst อันนี้ amethyst สวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ amethyst ก้อนนี้นะคะ จะช่วยให้ท่านที่เกิดปีระกาเนี่ยมีสมองที่ปลอดเปรื่องปลอดโปร่งนะคะ ปราดเปรื่องด้วย ปลอดโปร่งด้วยนะคะ ทำให้ตัวท่านเองเนี่ยมีในเรื่องของไม่มีไม่ไม่วิตกกังวลใจ รู้สึกผ่อนคลายสบายอกสบายใจเลยทีเดียวล่ะค่ะ หิน amethyst ก้อนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่านำเอาไว้ในตั้งห้องนอนนะ นำไปตั้งไว้บนหัวเตียง นำเอาไปตั้งไว้ในห้องนอนเนี่ย พลังลบๆนะคะ เขาจะไม่กล้ำกลายมาระแคะระคายผิวหนังของตัวท่านที่เกิดปีระกาเลยทีเดียวค่ะ อืม ท่านที่เกิดปีระกานะ อืม เห็นไหม เลิศ หินสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจนะคะ นอกจากใช้หินแล้วเนี่ย ก็ยังใช้ไพ่ด้วยนะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอเบอร์โทรของเบยิปซีคลายใจนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สาม สอง ห้า หก เก้า สาม ส่วน ไลน์ ไอ ดี บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที baytarot บี เอ วาย ที เอ อาร์ โอ ที baytarot เอาไว้ add ไลน์นะคะ ไว้โทรศัพท์มาหาเบยิปซีคลายใจนะคะ นัดดูดวงกันแบบ private แบบตัวต่อตัวค่ะ หรืออาจจะดูผ่านวิดีโอคอลไลน์ได้ด้วยนะคะ มีความแม่นยำเนี่ยชัดเจนเท่ากันค่ะ ส่วนไพ่ที่ใช้ในวันนี้นะคะ เป็นไพ่ชุด Energy of Asia Tarot Deck เป็นของท่านอาจารย์ถาวรบุญญวรรณนะคะ ท่านอาจารย์ถาวรบุญญวรรณเนี่ย ท่านเป็นมาสเตอร์ทาโร่ระดับโลกทีเดียวเลยนะคะ ไพ่ชุดนี้จึงมีความสวยงาม มีความวิจิตรการตานะคะ แล้วก็ สับได้สับพอได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะใหญ่สักหน่อยหนึ่งแต่สับพอได้ เพราะว่าไซส์ของไพ่เนี่ยจะใบใหญ่กว่าทาโร่ทั่วไปค่ะนะคะ แล้วเบยิปซีคลายใจก็มีหินสีมงคลนะคะจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก้อนนำมานำมาพยากรณ์ด้วย หินสีมงคลเหล่านี้นี่นะคะเบได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะ เผื่อท่านใดอ่ะสนใจอยากจะไป ครอบครองเนาะบางท่านอยากจะครอบครองหินเกรดดีๆเกรดพรีเมียมนะคะ แนะนำให้ไปร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะ อยู่นาคนิวาส ยี่สิบเอ็ด ลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ชื่อร้านของท่านอาจารย์ก็คือร้าน Stone Believer ค่ะนะคะ เอาล่ะ ท่านที่เกิดปีระกานะคะ ทุกคนทั่วโลกนะคะ เข้ามารับชมดูดวงกับเบยิปซีคลายใจได้แล้วค่ะ เบยิปซีคลายใจจะไล่คาถาแล้วนะคะ โอมอคีพาหูบุพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุขีนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจนะคะ เลือกหินออกมาเนี่ยสิบก้อน เวลาที่เบยิปซีคลายใจหยิบหินออกมาจากหีบเนี่ยนะคะ เบก็จะไม่มองลงไปนะคะ ว่าจะเลือกหินชิ้นใดนะคะ หยิบได้ชิ้นไหนก็คือชิ้นนั้นเลยนะ หินมีความสวยมากเลยทีเดียวค่ะนะคะ วันนี้ด้านนอกเนี่ยอากาศเริ่มครึ้มๆนะคะ เหมือนฝนจะตก เอาล่ะ ก่อนอื่นเลยเบยิปซีคลายใจนะคะ ขอแนะนำหินให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อนค่ะ อันนี้นะคะ เราเรียกว่าฟลูออไรด์นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้สกัดหินฟลูออไรด์ชิ้นนี้ละค่ะ มาทำยาสีฟัน ต่อมาก็จะเป็นโรโดโครไซต์นะคะ โรโดโครไซต์ก็จะช่วยให้ตัวท่านเนี่ยมีความรักนะคะ มีความเมตตาจากคนทุกวงการเลยทีเดียว วันนี้เขาอยู่ในตำแหน่งกระดุมพระด้วยสิคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ อันนี้เป็น snowflake ค่ะนะ เป็น snowflake โห สวยงามมาก ต่อมาก็จะเป็น Iron Tiger ดูเวลาเขาต้องไฟนะคะ มีความสวยงามมากทีเดียว นะ Iron Tiger ต่อมาก็จะเป็นหินแม่มดนะคะ Labradorite ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น lapis lazuli lapis lazuli นี่ก็จะเป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิดปีระกา อันนี้ก็จะเป็น Green Aventurine โห หินแต่ละก้อนดีมากเลยค่ะ อันนี้ Mahogany Obsidian นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Unakite ค่ะ เทพีแห่งโชคลาภ ตายแล้วท่านที่เกิดปีระกา นี่นะคะ มี เขาเรียกว่า carnelian นะคะ โอ้โห สวยงามมากเลยนะ เอาล่ะ ท่านที่เกิดปีระกานะคะ หยิบหินมาสิบก้อนเนี่ย ตัวท่านเองดวงช่างแบบดีมากเลยทีเดียวนะคะ ดีหินดีทุกก้อนเลยค่ะนะ อย่างที่หยิบมาสิบก้อนเนี่ย ก็คือการันตีได้เลยนะคะ ว่าตัวท่านเองเป็นผู้ที่ไม่มีศัตรูค่ะ แล้วก็อุบัติเหตุก็ไม่มีด้วยเช่นกันตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัย แถมซ้ำนะคะ ยังได้รับการสนับสนุนจากบุคคลทุกวงการด้วยค่ะ อ่ะ เรามาดูทีละก้อน อย่างก้อนแรกเนี่ย ฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะ ท่านที่เกิดปีระกา ตัวท่านเองในเดือนนี้ ตัวท่านค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของความเป็นส่วนตัวเนี่ยสูงนะคะ ไม่อยากจะไปสุงสิงวุ่นวายอะไรกับใคร ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในห้องนะคะ แล้วก็บางท่านก็ชอบอยู่กับบ้าน หรือบางท่านก็อาจจะชอบไปปฏิบัติธรรมที่วัด แล้วก็จะนั่งสมาธิอยู่ อยู่ในโบสถ์อยู่ในวิหารอย่างเงี้ยนะคะ ไม่วุ่นวายกับใครเลยนะคะ ชีแต่จริงๆแล้วมีความสุขนะ แล้วเนี่ยดูสิ ทั้งๆที่ตัวท่านเองเนี่ยนะคะ ก็ มีทั้งๆที่ท่านเองเนี่ยนะคะ ชอบรักความเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ แต่ไพ่เนี่ยเขาก็ยังบอกมาอีกเหมือนกันว่า ถึงแม้จะชอบรักความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบไปสุงสิง ไม่ชอบวุ่นวายอะไรกับใคร แต่ตัวท่านเองก็ไม่หยุดที่จะศึกษาเรียนรู้ค่ะนะคะ ตัวท่านเองก็คอยศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ มีโซเชียลมีเดียอยู่ในมือ มีโซเชียลมีเดียอยู่ในบ้านนะคะ เห็นไหมคะ ก็ได้ความรอบรู้ด้วยค่ะ นะ เป็นผู้ที่ชอบความเป็นส่วนตัว แต่ในขณะเดียวกันก็ชอบค้นคว้าหาความรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ นะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็นโรโดโครไซต์ โรโดโครไซต์เนี่ยอยู่ในตำแหน่ง อยู่ในตำแหน่งของกระดุมพระ กระดุมพระนะคะ โรโดโครไซต์เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะ ว่าในเดือนกรกฎาคมตลอดเดือนนี้ตัวท่านเองนะคะ มีโชคลาภ แล้วก็การเงินเนี่ยส่วนกระแส ตัวท่านเองก็อาจจะมีการได้เงินแบบฟลุกๆ แบบไม่ได้ตั้งจิตตั้งใจนะคะ แล้วแถมซ้ำตัวท่านเองเนี่ยการเงินไม่ขาดมือค่ะ การเงินลื่นไหลลื่นปรื๊ดดี ถ้าตัวท่านเองเนี่ยทำกิจกรรมกิจการใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเงินหรือนำเงินเนี่ยไปลงทุนซื้อทองคำแท่ง ซื้อ ทุนเรือนหุ้นต่างๆที่ทางธนาคารได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ หรือไปซื้อสลากออมสินแล้วก็ในเดือนกรกฎาคมนี้เตรียมรับฟังข่าวดีค่ะ อ่ะ ไหนดูสิคะ ไพ่แนะนำว่าอะไร ในไพ่บอกเลยนะคะ ว่าตัวท่านเองเนี่ยเป็นผู้ที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยท่านใดที่มีเงินเย็นต้องนำเงินเนี่ยไปฝากธนาคารนะคะ ไปเปิดบัญชีใหม่นะคะ หรือจะไปฝากบัญชีเดิมก็ได้ค่ะนะ จะให้มีคนเนี่ยเขามาคอยดูแลรักษาการเงินของท่านเอาไว้นะคะ นะ เป็นการดีค่ะนะคะ อื ต่อมานะ Snowflake Snowflake นี่บอกให้ทราบเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดปีระกาในเดือนกรกฎาคมนี้ ตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสได้พบเจอกับเพื่อนใหม่ ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีผู้ที่โยกย้ายมาใหม่มาอยู่ในแผนกที่ทำงานของท่านนะ Snowflake แล้วตัวท่านเองก็ สถานการณ์ที่ตัวท่านเองอยู่กับบ้านเนี่ยในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองก็จะมีในเรื่องของปฏิสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยกับญาติพี่น้อง นะคะโอ้โหเลิศเรียกว่าการทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยไม่มีนะคะ สบายอกสบายใจได้เลยค่ะ ชิลๆค่ะนะมีความสุข เรียกว่ามีความสุขนะคะนี่พยายามนะคะสร้างกิจกรรมเนี่ยร่วมกันไพ่แนะนำมาว่าให้สร้างกิจกรรมร่วมกัน ก็อาจจะ ทำไปทำบุญร่วมกันไปวัดร่วมกันนะคะทำกิจกรรมร่วมกัน หรืออาจจะปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้ที่บ้านนะคะ หรือเวลาอยู่ในที่ทำงานเนี่ยก็ให้แบ่งปันในเรื่องความรู้แบ่งปันในเรื่องราวความรู้หรือว่ามีการศึกษาในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยกับเพื่อนเพื่อนนะคะ มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะสร้างสิ่งที่แตกต่างหรือว่าพัฒนาในเรื่องหน้าที่การงาน มีการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกันกับเพื่อนที่ทำงานนะคะ แล้วก็จะได้ก่อเกิดประโยชน์นะคะ ในจะได้มีแนวคิดใหม่ๆ มีแนวไอเดียใหม่ๆนะคะ เพื่อมาพัฒนาองค์กรของเราค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เยี่ยมยอดเลยทีเดียว ต่อมานะคะ ได้ Iron Tiger Iron Tiger นี่บอกให้ทราบเลยนะคะว่าสถานที่อยู่อาศัยดี ที่ทำงานดีนะคะ ตัวท่านเกิดปีระกาเองเนี่ยนะคะ ต้องทำไมคะ ก่อนออกจากบ้านเนี่ยก็ต้อง ทำการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เวลาไปถึงที่ทำงานก็ทำการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ คือตัวท่านเองเนี่ยไม่ว่าจะอยู่บ้าน ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ มีนางฟ้าเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านเนี่ยอยู่ตลอดเวลาค่ะ เท่ากับว่าอุบัติเหตุไม่มีการเดินทางเป็นไงคะ ปลอดภัยนะคะ เอาละค่ะ เราดูอีกซิ ว่าไพ่แนะนำอะไรอีก ในไพ่นะคะ ในไพ่เนี่ย แนะนำว่า ไม่ให้ท่านเนี่ยนะคะ เวลาอยู่ในบ้านหรือว่าเวลาอยู่ในที่ทำงานเนี่ยตัวท่านนะคะ จะต้องพยายามมีจิตใจที่สงบค่ะ ให้อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะ บางครั้งเนี่ย เวลาเราไปที่ทำงานเราก็อาจจะเจออะไรเยอะแยะมาก พอเราออกจากบ้านไปเนี่ย เราก็จะเจอ มลภาวะเยอะแยะมากไปหมดเลย อย่างเช่นรถติด ออกไปจากบ้านเนี่ยรถติด แล้วก็ไปถึงที่ทำงาน คนก็เข้าคิวกันเพื่อที่จะเข้าในที่ทำงานเราเงี้ย หรือมันมีอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าหงุดหงิดใจไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะไพ่ก็เตือนมาว่าให้พยายามเนี่ย ทำใจให้สงบอย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะให้ทำจิตใจให้มีสมาธิมีสติตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่ให้วู่วามนะคะ นะ แล้วก็การตัดสินใจต่างๆในที่ทำงานก็ ให้ค่อยๆคิดให้ค่อยๆทำตามลำดับขั้นตอนไปค่ะอย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะนะเห็นไหมไพ่เขาเตือนมาสำหรับท่านที่เกิดปีระกาต่อมานะคะเป็น ลาบราดอไรต์ลาบราดอไรต์เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะท่านที่เกิดปีระกาในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านไม่ว่างแน่ๆเพราะว่าลาบราดอไรต์เนี่ยบอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านมีไอเดียเยอะแยะมากมายหลากหลายที่ต้องการลงมือทำ นะคะซึ่งในช่วงนี้ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยก็มีความรู้เนี่ยมากมายเลยนะคะที่ท่านที่เกิดปีระกาสามารถเข้าไปค้นคว้าหาความรู้เนี่ยได้แบบสบายๆหรือบางท่านถ้ามีเวลาเยอะๆนะคะก็อาจจะไปพบกับโคชชิ่งดีๆไปพบกับครูดีๆไปพบกับครูบาอาจารย์ที่ท่านที่มีความรู้เนี่ยมากมายนั้นนะได้ด้วยเช่นกันค่ะนะคะในไพ่แนะนำว่านี่ไงคะตัวท่านเองเนี่ยจะต้องมีในเรื่องของการสนุกกับการเรียนรู้ค่ะเวลาศึกษาค้นคว้าหาความรู้เนี่ยอย่าไปวิตกกังวลใจอย่าไปเครียดอย่าไปตึงกับกับความรู้กับสิ่งที่เราต้องการเรียนรู้นะคะพยายามทำสมองเนี่ยให้ปลอดโปร่งให้โล่งเอาไว้ค่ะการเรียนรู้ที่ดีก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องเก็บเกี่ยวความรู้ใหม่ๆเนี่ยให้ได้มากที่สุดแล้วเราก็ไม่นำความรู้ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาตบตีกับความรู้ใหม่นะคะเราจะต้องทำความเราจะต้องทำสมองเราเนี่ยให้โล่งให้โปร่งให้สบายเพื่อที่ว่ามีช่องว่างให้ความรู้ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาค่ะนะเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้แบบสนุกค่ะอย่าเรียนรู้แบบเคร่งเครียดนะคะอ่ะต่อมานะเป็นลาพิสลาซูรีลาพิสลาซูรีเนี่ยแนะนำให้ทราบเลยนะคะว่าตัวท่านที่เกิดปีระกาเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองเนี่ยนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างมีหลักการมีเหตุมีผล นะคะซึ่งก็ส่งผลดีทำให้ในเรื่องของสิ่งที่เป็นความท้าทายที่อยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยท่านจะมองไปมองออกเลยค่ะว่าตัวท่านเองเนี่ยจะ เริ่มต้น ลำดับ ไหนเป็นลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สามลำดับที่สี่เป็นไปตามลำดับขั้นตอนค่ะก็คือจะจะโฟกัสไปในจุดนั้นได้และสามารถที่จะเรียบเรียงในเรื่องสิ่งที่เป็นความท้าทายเนี่ยให้กับท่านได้คือท่านจะมีมีสติมีสมาธิแล้วก็จะมีความเข้าอกเข้าใจในสิ่งที่อยู่ภายหน้าของท่านได้ค่ะที่อยู่ข้างหน้าท่านได้ค่ะนะคะแบบเข้าใจแบบรู้แล้วก็สามารถที่จะบริหารจัดการบูรณาบูรณาการสิ่งที่อยู่ด้านหน้าท่านได้ค่ะนะอืมนี่ในไพ่นะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบอกเลยตัวท่านเองจะต้องมีในเรื่องของความรักความเข้าอกความเข้าใจในสิ่งที่อยู่ข้างหน้าท่าน ถึงแม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องราวที่เป็นความท้าทายกับท่าน แล้วจะต้องเป็นในเรื่องที่ท่านจะต้องใช้ในเรื่องของความคิด ใช้ในเรื่องของไอเดีย ท่านก็จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องนั้นเนี่ยอย่างลึกซึ้งอย่างรู้จริงนะคะ ซึ่งจะต้องทำไมคะ จะต้องมีความในเรื่องของมีความรักนะ มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องนั้นเนี่ยอย่างแยบยลนะคะ อย่างละเอียดและลึกซึ้งอย่างทนุถนอมเลยทีเดียวนะคะ อืมท่านจึงจะสามารถเนี่ยพังทลายกำแพงเหล่านั้นเนี่ยไปได้นะคะ โดยที่ใจทำไมคะ ใจต้องมีความรัก ใจต้องไม่วู่วามไม่ใจร้อน แล้วใจต้องมีความเชื่อด้วยค่ะ ว่าตัวท่านสามารถเนี่ยทำได้นะคะอืมต่อมานะ Green Aventurine Green Aventurine เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะคะว่า ในตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองกับคนพิเศษ จะมีการพูดคุยกันแบบมีความเข้าอกเข้าใจกันนะดี การทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยไม่มีค่ะนะ มีความโรแมนติก มีความเข้าอกเข้าใจ การพูดคุยกันเป็นไปในทิศทางเดียวกัน โอ้โห มีความสุข นี่ไง เห็นไหม เนี่ย ในยังไงก็ตามนะ ในเดือนนี้ นะ จะมีเรื่องดีๆอยากเกิดขึ้นกับคู่ครองของท่าน แล้วก็ในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างตัวท่านกับคู่ครองของท่าน แล้วสำหรับท่านที่ยังไม่มีคู่ในเดือนกรกฎาคมนี้ต้องรอไปก่อนนะคะ คู่ยังไม่มาค่ะ นะ อืม เอาล่ะ Mahogany Obsidian เนี่ยนะคะ บอกให้ทราบเลยว่าสุขภาพของท่านที่เกิดปีระกา ท่านที่เกิดปีระกาเนี่ยดีทุกเรื่องเลยค่ะ พอมาถึงเรื่อง Mahogany Obsidian เนี่ย ไพ่เขาแนะนำเลยนะว่าท่านต้องพยายามนอนหลับ นอนหลับแบบหลับจริงๆอ่ะ นะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่จะช่วยให้ท่านนอนหลับได้สบายเลยนะคะ ท่านไม่ทานอาหารเย็นๆน่ะอย่าทานเยอะ และท่านก็ต้องมีการช่วงหัวค่ำอาจจะมีการรดน้ำต้นไม้นะคะ หรืออาจจะเดินเอ็กซ์ไซส์เบาๆอยู่รอบๆบ้านท่าน หรืออาจจะฟังบทสวดมนต์ก่อนนอนนะคะ เนี่ยเพราะว่าหินเขาเตือนมาเลยว่านอนไม่ค่อยหลับนะ ชอบหลับๆตื่นๆกลางดึกนะ อืม อ่ะไพ่แนะนำว่าอะไร นี่ไง ไพ่แนะนำเลยนะคะ ว่าให้ท่านเนี่ยนะคะ ในช่วงหัวค่ำเนี่ยก็คือ ให้มีการแบบว่าอาจจะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ หรือว่าอาจจะฟังบทสวดมนต์เบาๆ หรืออาจจะอ่านหนังสือ หรืออาจจะรับชมในเรื่อง entertainment ต่างๆก็ได้นะคะ ในช่วงหัวค่ำ แต่ว่าก่อนนอนก็ไม่ควรที่จะรับชมสื่อที่เป็นสื่อในลักษณะแบบว่าทำร้ายจิตใจ หรือสื่อที่ดูแล้วไม่สบายใจ ทำให้เก็บไปฝันแล้วฝันร้าย ท่านจะต้องหาสื่อที่เบาๆ หาสื่อที่แบบสบายสมองท่าน อาจจะอ่านหนังสือดีๆ อาจจะฟังเพลงเบาๆ ฟังบทสวดมนต์เบาๆนะคะ ก่อนนอนนะ เพื่อที่จะทำให้สุขภาพของท่านเนี่ย ดีแข็งแรง เพราะว่าจะได้ไม่ต้องมานอน มาตื่นกลางดึกอะนอนแต่วันและนอนแต่หัวค่ำเฉพาะเอาละเที่ยงคืนตีหนึ่งตื่นแล้วแล้วมันหลับยากอะค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยให้ดีทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลานะคะนั่งสมาธิได้นั่งสมาธิค่ะนะ อันนี้ดีมากเลยอันนี้เนี่ยอยู่นาไคเทพีแห่งโชคลาภค่ะอันนี้เบเนี่ยไม่ค่อยอยากจะพยากรณ์ในลักษณะแบบว่า เอ่อชักชวนตัวท่านเนี่ยให้ เอ่อไปเล่นการพนันนะคะเพราะว่าการพนันเนี่ยเป็นอะไรที่ผิดศีลนะคะแต่คราวนี้อยู่นาไคเนี่ยเขาขึ้นมาเลยบอกว่าตัวท่านตลอดเดือนกรกฎาคมนี้ท่านที่เกิดปีระกาเนี่ยตัวท่านมีโชคโดยเฉพาะมีโชคทางการเสี่ยงโชคค่ะนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ผิดศีลนะคะ <laughs> แต่ถ้าเล่นก็สามารถเล่นได้นะคะเล่นแบบสนุกๆค่ะและที่สำคัญไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นการเสี่ยงโชคในลักษณะแบบนั้นนะคะอาจจะเป็นโชคลาภจากการงานก็ได้หรือเป็นโชคลาภจากธุรกิจการงานของตัวท่านก็ได้ค่ะนะอ่ะนี่ นะคะไพ่ใบนี้บอกมาให้ให้ทราบเลยนะคะว่าในโลกใบนี้มันไม่มีอะไรที่ได้มาแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนเนี่ยจะต้อง ถ้าอยากได้ถ้าต้องการได้สิ่งใดสักสิ่งหนึ่งเนี่ยทุกคนจะต้องมีความตั้งใจมีวินัยมีระเบียบแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรอะคะมี การลงมือทำเออจะต้องลงมือทำลงมือปฏิบัตินะมันถึงได้สิ่งที่ ท่านเนี่ยต้องการแต่โชคดีหน่อยที่หินอยู่นะไคอ่ะเขามาบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้คือทำแล้วเนี่ยมันลื่นไหลลื่นปรื๊ดดีไงทำแล้วมันแบบ มันง่ายอ่ะทำแล้วมันได้มาแบบง่ายๆแบบไม่ได้ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านต้องลงมือทำนะคะนะอืมคำศัพท์ว่าลื่นปื๊ดเนี่ยเบเองก็ได้มาจากมาสเตอร์ปรินนะคะทฤษฎี เอ่อเป็นทฤษฎีกับหลังหันนะคะในช่อง YouTube นะคะก็คือทฤษฎีกับหลังหันค่ะนะคะอาจารย์มาสเตอร์ปรินเนี่ยนะคะแกจะทำรายการเนี่ยช่วง หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเป็นรายการที่มีคุณภาพเบแนะนำให้ลองเข้าไปรับชมรับฟังดูนะคะ ต่อมานะคะเป็น carnelian carnelian เนี่ยบอกให้ทราบเลยท่านที่เกิดปีระกาประจำเดือนกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเรื่องหน้าที่การงานการเรียนของท่านเนี่ย มันอยู่ใน curve ที่ดีมีการเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีและได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่และถ้าเป็นน้องนักศึกษาก็จะได้รับความเมตตาความกรุณาปราณีจากท่านอาจารย์นะคะจะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะและสำหรับท่านที่ทำงานอยู่แล้วก็จะได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นกันโอ้โหคราวนี้เรามาดูไพ่นะคะไพ่แนะนำว่าอะไร นี่ไงโห ในเดือนกรกฎาคมนี้เรื่องหน้าที่การงานของท่านเนี่ยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเนี่ยอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะคะ คนทุกคนเนี่ยมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเท่ากัน เราก็ไม่ เราก็ไม่ควรที่จะไปเสียเวลาไปรับฟังข่าวสารอะไรที่แบบว่าบั่นทอนจิตใจ หรือเราก็ไม่ควรที่จะไปเสียเวลากับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิตของเรา เราควรนำเวลาของเราเนี่ยไปทุ่มเทกับการศึกษาหาความรู้ แล้วก็กับการที่ในเรื่องสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เรารักเราชอบ แล้วก็ สร้าง ผลงานเนี่ยออกมาให้ได้เยอะๆนะคะ เราต้องใช้เวลาให้เกิดประโยชน์เต็มที่อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพ่สวยนะคะ เห็นไหม ไพ่สวย ไพ่ยัง บอกและสนับสนุนท่านเลยว่า ท่านที่เกิดปีระกา เดือนนี้ท่านทำอะไรก็สำเร็จ หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ นะ เบยิปซีคลายใจได้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ดวงของท่านที่เกิดปีระกาเนี่ยดวงดีมากๆเลยนะคะ เรียกว่าดวงสวนกระแสทีเดียวนะคะ เบยิปซีคลายใจนะคะ ต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ ที่เมตตาเบยิปซีคลายใจ ที่เวลาเข้ามาดูคลิปเบยิปซีคลายใจแล้วเนี่ย ไม่ลืมที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับเบยิปซีคลายใจ ก่อนจากกันนะคะเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆลูกค้าที่น่ารักทุกคนทั่วโลก โชคดีมีความสุข แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ กราบสวัสดีค่ะ